สามสองหนึ่งเริ่ม
สบายดี ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Entertainment Zone มื้อนี้มาพบพ้อกับข้าพเจ้าพี่เจนิงไพวันศิริวงศารับหน้าที่รายงานโตวมื้อนี้พร้อมแล้วที่จะเอ่อเอิ้นว่าเป็นการนำเอาข่าวข่าวมาอัปเดตให้มิตรฮักแฟนรายการได้ติดตามรับฟัง
อืม
บ่ว่าจะเป็นบันเทิงภายในและต่างประเทศ หนิงจะพาทุกท่านติดปีกบินบินบินไปอย่างแน่นอน ซึ่งว่าในมื้อนี้จะมีข่าวข่าวใดในนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกัน
อืมดารารับเชิญเอาสมมุติว่ามีดารารับเชิญเข้ามาเนี่ยเอาดารารับเชิญขึ้นมาอ่ามีดารารับเชิญเข้ามาให้สัมภาษณ์เอาให้หนิงสัมภาษณ์เอาสัมภาษณ์
โอ้ตกใจ เจ้าและมื้อนี้เนาะให้เกียรติอ่าเป็นแขกรับเชิญพิเศษเฮาเพิ่นเป็นคนที่ว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะบ่มีไผคือบ่คือไผแล้วก็บ่บ่มีไผอยากคือเนาะก็ถือว่า
อ่าฮะ อืม บ่คือไผ บ่มีไผอยากคือ อืม
นั่นแหล้ว
เขามาที่ดารารับเชิญฝ้าวนั่งเด้ออืมฝ้าวนั่ง
กำลังเล่นอยู่ อ่ะขอเชิญนางเนาะอ่ะรบกวนทำอีทของให้แนะนำตัวกับมีทักแฟนรายการในน้อยหนึง
สบาย
สบายดีข้าพเจ้าซื้อเกี้ยม นี่แหละ
โอ้ยบ่
ก็